มาก
สวัสดีครับ สวัสดีมื้อนี้อยู่กับพี่เบิร์ดสามัญชนนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม อ่ะมื้อนี้ไปเบิ่งคอกหมู
มันตื่น
ตัวนี้แยกออกบ่
แมนที่ผ่าตัว
ไม่ชัด คือได้แยกออกมาครับตัวนี้
มันแข็งไง คัดเฉพาะรุ่นมันยังไงท่านกันนะตัวได้หน่อยก็จับออกไป
2 เดือนแล้ว15ตัวมาตัวนี้ว่าจะบาทพันหนึ่ง
อันไหน
ตัวละพันเลยสำนี่
เนี่ย
โอ้ของคุณอาหารเลยตัวนี้
โอ้มาทาน ปกติตรงไงกันเนี่ยมันแข็ง
ตัวนี้ก็แยกออกมานะครับ
มันจะง่ายเร็วเลยไปแจกตอนนั้นมากครับจองงอกแรกๆแม่นบ่
คันว่าเอาไว้จังใส่กับกระแดงนั่นเนาะ
แม่นดีบ่ดีตายไปเลยอ่ะ มันหนาวอากาศมืดฝนตกทุกมื้อ
ตอนนี้หมูหน่อยจากตัวหมูหน่อย
เกือบ70แล้ว70ตัว
70นี่แยกออกมานะครับของมันแฉะเนาะก็เลยแยกออกมา
แม่น ซึ่ง พวกนี้จะโอเคกว่าไง
ใส่อาหารยังครับตัวนี้อาหารเม็ด
มันเป็นอย่างนี้
ของยัง
อาหารหมูเล็กแรกเกิดถึง15 โล เบอร์240
เป็นใส่แหลกเกินบ่
แมน สอบ100 740 บาท
700กว่าคุณบ่ โอ้แพงแท้
ขึ้น40 บาทนะ ของใส่ของบริโภคนายเขาได้ใส่ของ สินทกูรู้ว่าดีบ่ดีได้นี่
กำลังทดลองอยู่
ครับ
หรือว่ารอใส่มาลายเถียวเหรอ
หลายเสียแล้วเบิด10 สอบแล้วครับคันอันอื่นเขากับมันหลายยี่ห้อนะ
นี่กำลังต้มนะครับไหนไปเบิ่งขอกกำลังแฉะนี่บ่ขอกนี่
ขอกได้แกะก็ถึงเดี๋ยวจับออกมาไง เปล่าเฮ้ยเปล่า
อันนี้มะพร้าวยังลอยลอยวิ่งลอย อันลอยพวกลอยบ่หรือ
พวกรอยอยู่หลังบ้าน
น้ำหอม นี่เห็นมันแฉะเนาะจังแยกออกมา
นี่เห็นบอกมัน ฝนตกบ่มีมือเศร้าเลยนะตกทุกวัน
อยู่บ้านก็พอแต่เช้ามื้อนี้แหละ
กับวันนี้แหละปกติตกยามดี
เป็นแรงๆอย่างตกลงมาอยู่นี่เบิ่งคืมเลย
แม่นมันก็จังซี่แหละ มีอยู่11แม่พันธุ์ ห่วย
คือมีหูทั้งนั้น มันออกแล้วบ่
จังว่าเลย
มีหูนะครับมีหู <laughs> มันออกแล้วบ่อาจจะนะมันออกเห็นหูสิ
โอ้ยเองวะ
อ่ะหมูออกหมูออกหรือเปล่านะครับมีหู
โอ้ย
มันกำลังขวดบ่ครบ13อยู่บ่ล่ะ
ครบอยู่นะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ถ้าพูดอีกบ่ แม่ของผมรุ่นใหญ่สุดสำนั่นแหละนะ
อืม
โอ้บอกคนกลับยังดูตัวนี้
ดูเอาไว้เอ้ย
คนกลับ หมูแปลกหมูแปลกนะฮะหมูแปลกหมูแปลก
อีตัวมัน ใส่เราจะตัววะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อยู่นี่10
เดี๋ยวเขาไม่จะเปิด เอากระเบื้องออกกันแล้วมันแตกไปทิ้ง
ไปเบิ่งทางข้างเพิ่นนะครับ
มันมีหมูหน่อยอีกสองแม่ได้ออก
โอ้ตัวนี้ไก่แจ้ครับ ไก่แจ้ นะตัวนี้แชะ แชะโอ้
หมูอยู่อ่ะ
ตัวนี้ตัวพ่อบ่นี่ตัวพ่อพันธุ์บ่นี่ พ่อพันธุ์ เอ้าตัวหน่อยยังไม่อยู่เป็นหรอตัวนี้
ออกสองแม่ได้เหลือเก่าตัว
ออกนี่หมายถึงออกจากคอกบ่ <laughs> ออกจากคอกบ่คือจะได้
บอ มีหมูหน่อยอีกสองแม่ หมูสองอาทิตย์อ่ะ
โอ้โอ้อันนี้ดอกดาราครับตัวนี้ดอกดาราต้นดาราเนี่ย ต้นดารา
มีหมูแม่อีก2 อาทิตย์ ไปเบิ่งเนี่ย
นี่ใส่
ฟังคุณ เรานับประมาณ1 2 3 4 5 7 8 9 ครบ
บ่ทันออกกันบ่
ออกเป็นเรื่องอีกแล้ว จอบโอ้โหมันตรงที่คาดว่าบุ
เอ้าอันนี้กระชากคือเหี่ยวมันถึงน้ำที่นอนนี่ โอ้กระท่อม กระท่อมบ่ครับอยู่สวนก็เยอะอยู่ โอ้ บ่เก็บต้มแน่บ่กระท่อมนี่ ได้3-4หมออยู่นี่ได้หลายปานนี้ โอ้กระท่อมครับพี่น้อง คือสิกินเก่งคักเนาะอ้ายโลปลูก
ต้มอีกต้นไม้อ่ะ
ฮะ
ฮะ น้ำมาลงนี่นี่นี่ลูกแม่นี่ลูกสองแม่
โอ้นี่
อีกหน่อย อีนี่จะขอดหรือยังบ่ทันขอดบ่นี่จะขอดบ่ขอดนี่เห็นบ่
เบิ่งบ่ออกไปท้องมันบ่เหี่ยวเนาะ
จะมันกินไรกินหน่อยไง
ไอ้ท้องให้มันขอดนำกันเลยบ่นี่ บ่เป็นหยังบ่ประกัดบ่กันบ่
บ่
บ่ฮู้แม่นบ่บ่นี่
โอ้ยเดี๋ยว เขาก็มันบ่กัดเว้ยมันบ่ปลาลูกมันน่ะตัวใดเข้าใกล้บ่ได้เลย มันบ่ต้องมุ่งมานี่แต่บ่มุ่งหรอกขึ้นไปมาไปทางนอกดีกว่า มุ่งนี่ก็ให้ง่ายไปเลยนะ มุ่งมานี่ตัวนี้ก็มาเฮ็ดเอามื้อเดียวนี่ สองมื้อ
เฮ็ดผู้เดียวบ่ คือทีมงานซอย
เฮ็ดผู้เดียว
โอ้โห ไปครับขอบคุณครับผมไปละ